อะไรคือจิ๊กซอว์ที่ยากที่สุดในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในองค์กรครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ ยังคงเป็นเรื่องของ Satya ซี อี โอ ของ Microsoft แล้วก็การ turn around บริษัท Microsoft นะครับ ลองฟังย้อนหลังกันได้ครับ มีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เราจะพูดกันถึงสิ่งที่เป็นจิ๊กซอว์ที่ยากที่สุดนะฮะในมุมมองของ Satya ในการเปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับ Satya เนี่ยจะชอบพูดคำหนึ่งเขาจะบอกว่า flying is good นะฮะ but learning to fly is not good ลองนึกภาพไก่อะฮะไก่ตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะหัดบิน หรือนกที่จะหัดบินเนี่ยเวลามันบินได้แล้วมันจะดูสวยงามใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนที่มันหัดบินเนี่ย มันจะดูน่าเกลียดมากนะฮะคือเหมือนวิ่งวิ่งบินบินแล้วบินไม่ครึ่งแล้วก็ตกลงมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่า Microsoft เนี่ยอยู่ในช่วงที่ learning to fly again นะครับก็คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ดูน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยดูแบบผิดผิดถูกถูกนะฮะบินขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา แต่เขาบอกว่ามันสำคัญมากเพราะทุกคนเนี่ยพูดถึง flying บนอากาศหมดนะครับว่ามันสวยงาม แต่เขาลืมคนน่ะลืมมองไปว่า learning to fly เนี่ยมันจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ piece jigsaw ที่ ค่อนข้างยากมากนะครับที่ Satya บอกเนี่ยก็คือ piece นี้ฮะเพราะว่าตอนนี้เขาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังครั้งที่แล้วนะฮะ เขาประกาศแล้วว่าเขาจะทำอะไรใช่ไหมจะเปลี่ยน culture จะทำนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน top management นะครับที่ไม่ agree เขาก็ออกไปแล้วนะฮะ เขาเอาคนใหม่เข้ามานะครับ จิ๊กซอว์ที่ยากที่สุด สำหรับ Satya นะครับคือ middle management ผู้บริหารระดับกลางนะครับ ระดับเลเวลสามเลเวลสองเลเวลสามลงไปเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เขาบอกต้องเอาคนพวกนี้ให้อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน่าน่าสนใจเพราะว่า middle management เนี่ยมีการพูดคุยกันในหนังสือหลายเล่มนะฮะ บริษัท Google เนี่ย หรือ Netflix นะครับ สองบริษัทนี้เคยไล่ ไล่ทั้งแผงไล่ middle management ทั้งแผงออกเลยนะฮะเวลาองค์กรเขาเริ่มโต องค์กรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะ flat นะฮะมี ซี อี โอ แล้วก็ทำงานเลยกับกับกับพนักงานเลยนะฮะนั่งใกล้กัน พอองค์กรเริ่มโตสักร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนจะเริ่มมี middle management ขึ้นมา คือคนที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่า communicate ระหว่าง top มาก top top สุดสร้าง vision แล้วก็เอา middle management มาอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็คนทำงาน ไปเรื่อยๆเนี่ย layer ของ management เนี่ยเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาค้นพบว่า Google นะฮะองค์กรเนี่ยมันไปได้ช้ามาก เพราะว่า middle management ตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดคนไม่ใช่เนี่ยฮะมันจะเริ่มมีการเมืองครับ คือ middle management เนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้ set vision ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียว แล้วก็ communicate ไปถึงลูกน้องก็ไม่รู้ถูกหรือผิดนะฮะบางทีก็ เวลาลูกน้องมาถามก็บอกว่า ซี อี โอ จะเอาแบบนั้น ซี อี โอ จะเอาแบบนี้นะฮะไอ้โลกแบบเนี้ยมันทำให้องค์กร culture แย่มาก มันทำให้ trust ระหว่าง ซี อี โอ กับพนักงานหายไปเลย เพราะว่า middle management เนี่ย play safe play safe คืออยากจะเหมือนกับอยากจะไต่เต้าขึ้นไปในองค์กรนะครับ ก็เลยเหมือนกับโบยคนนั้นโบยคนนี้อะไรเงี้ย เพราะว่านี่คือนี่คือสิ่งที่ middle management ทำแล้วไม่ดีนะครับ แต่จริงๆถ้า middle management ที่ดีเนี่ย เขาก็สามารถจะ manage ทีมได้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างทีมได้ ซึ่ง แต่ Google เนี่ยจริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องนี้มากนะครับ เขาเคยไล่ middle management ออก นะครับหลายหลายครั้งอยู่ทีเดียว ทีนี้ องค์กรที่ flat มากๆเนี่ยเรารู้ว่าเป็นองค์กรของอนาคตนะฮะเวลาเราพูดเรื่อง agile methodology พูดเรื่อง อะไรเหล่านี้เราก็จะพบว่ามันมันไม่ได้จะมี hierarchy อะไรมาก ก็มีแค่คนทำงาน แล้วก็คนที่ set vision เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้คงไม่ได้มาเล่าอะไรเรื่อง agile methodology แต่ว่า middle management เกิดอะไรขึ้นครับ พอ Satya ประกาศออกไปครับว่า จะสร้างทุกคนให้มี growth mindset นะฮะ จะเปลี่ยน culture ต่างๆ มี middle management หลายคนครับ วิ่งเข้ามาหา Satya ครับ บอกว่าเนี่ยชอบมากเลยนะ ชอบเอ่อ vision เลยอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะเนี่ยสร้าง growth mindset นะครับ แต่พอมาคุยกับ Satya ปุ๊บ แล้วก็ ไปด่าคนอื่นครับว่าเอ้ยมี middle management อยู่ ห้า คนนะ คุณต้องระวังนะ ห้า คนนี้แบบไม่ดีอะไรเงี้ย Satya ก็เลยเอามาพูดกับ middle management ทั้งหมดครับว่าเขาเจอแบบเนี้ยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ culture ที่ถูกต้อง นี่คือ blaming และนี่คือการเมือง ซึ่งเขาไม่ต้องการสิ่งนี้ เขาบอกหน้าที่ middle management หลังจากนี้มีอย่างเดียวเท่านั้นถ้ายังอยากมีงานนะฮะ ขอให้อันนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เท่ดีนะครับ คือ finding rose in field of shit นะฮะ อันนี้พูดภาษาอังกฤษจะดูไม่สุภาพนิดนึงนะครับ คือ หาดอกกุหลาบในกองอึครับ คือเขารู้ฮะว่าจริงๆแล้วใน Microsoft ตอนนี้มีคนที่ work ไม่ work อยู่เยอะมาก เหมือนเหมือนกองอึ แต่หน้าที่ manage middle management คือการหาดอกกุหลาบหนึ่งดอก หรือ สอง ดอกที่มันทำงานได้ แล้วก็ ช่วยให้คนคนนั้น successful มีแค่นี้ไม่ใช่การ blaming องค์กรนะครับ ซึ่ง วิธีคิดแบบนี้เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่า ผมเนี่ยจริงๆแล้วทำงานด้าน innovation มาก็ได้รับโอกาสจากพี่ๆผู้ใหญ่หลายๆท่านในองค์กรนะครับ ซึ่งมีอันนึงที่ผมยังจำถึงทุกวันนี้นะครับ ท่านบอกว่า จริงๆแล้วในการทำงานด้าน innovation หรือในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยอยากจะได้คนที่ทำรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนมาเหมือนมาไม่ได้มาอยู่โรงแรมนะฮะ อยู่โรงแรมคือเหมือนกับหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่เลยนะเวลาเราเข้าไปในโรงแรมเนี่ยเราเข้าเข้าหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ใช่ไหมครับเวลาไฟไม่ติดเวลา น้ำไม่ไหลเนี่ยเราโทรบ่นโรงแรมเลยใช่ไหมครับเพราะเรารู้สึกเราจ่ายตังค์เข้ามาแล้วเราก็ คือเราไม่รู้สึกถึงความเป็น ownership ว่าเฮ้ยมีสิ่งนี้เจ๊งมีสิ่งนั้นไม่ work เราก็จะเรียกคนเข้ามาเราก็จะบ่นนะครับเพราะเรามันมันพร้อมอยู่ แต่ว่าองค์กรหลังๆเนี่ย middle management จะต้องทำสภาพให้เหมือนกับมันเหมือนการสร้างบ้านครับ คือคนเข้ามาแล้ว หรือตัวเขาเองเข้ามาแล้วเนี่ยต้องรู้สึกว่าเออมันเป็นของเราอะบ้านของเรามีครอบครัวเราอยู่ ถ้ามีอะไรที่ไม่ work เราไม่ชอบสวนหน้าหน้าบ้านเนี่ยมัน มันเริ่มรกแล้วเราก็ออกไปตัดหญ้าชวนกันออกไปตัดหญ้ามีไฟเจ๊งเราก็ไปซื้อไฟมาเปลี่ยน คือเราอยากให้บ้านเราอ่ะมันน่าอยู่ มีห้องที่มันเล็กไปเราก็ต่อเติมให้มันใหญ่ขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็น initiative ซึ่งคนในบ้านต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นเอง และเนี่ยคือคอนเซปต์ของการสร้างบ้านนะครับ ซึ่งลิงก์โดยตรงกับเรื่องที่ Satya พูดเลยคือ เขาต้องการคนที่ไม่ complain แต่ว่า do something to make it happen นะหาคนที่ถูกต้องในหมู่คนที่ไม่ถูกต้องแล้วก็สนับสนุนคนเหล่านั้นนะครับ Satya เนี่ยให้ leadership principle กับ middle management ไว้ สาม ข้อด้วยกันนะฮะ ข้อแรกนะครับ หน้าที่ leadership middle management ของ Microsoft จะต้องทำสามอย่างนี้ หน้าแรก หน้าที่แรกคือ bring clarity คือทิศทางบริษัทต้องชัดเจน ก็คือ communicate ทิศทางบริษัทให้กับพนักงานทุกคนอย่างชัดเจน มีมี clarity ให้กับลูกน้อง ข้อ สอง boost energy and optimism ทำยังไงก็ได้ให้พนักงานมีพลัง แล้วก็มี sense of hope ตลอดเวลานะครับ มี optimism มีความมองโลกในแง่ดีตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะ เป็น art นะฮะ ไม่ได้ทำได้ทุกคนนะครับ middle management หลายๆคนเนี่ยทำงานเก่งก็ผิดแล้วนะฮะทำงานเก่งไม่ได้ไม่ได้ผิด แต่ว่าถ้าคุณทำงานเก่งอย่างเดียว คุณมาเป็น management ไม่ได้ คุณไปเป็น specialist นะครับ มีหนังสืออีกหลายเล่มนะฮะที่พูดเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจะเล่าให้ฟัง คือหน้าที่ของ management เนี่ยจริงๆ คือการ inspire people แล้วก็สร้างพลังงานขึ้นมานะครับ อันถัดอันสุดท้ายก็แน่นอนครับ ก็คือ deliver success แต่เขาบอกว่า deliver success เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากลูกน้องคุณ success ถ้าลูกน้องคุณ success คุณก็จะ success ไปโดยปริยาย ไม่ใช่ว่าคุณ success คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่แรกก็คือ สาม อย่างนะครับ bring clarity นะฮะหนึ่ง สอง boost energy and optimism นะฮะสาม deliver success สามอย่างนี้คือสิ่งที่ Satya มอบให้นะครับกับทุกกับทุกคน แล้วก็เรื่องของไซโลคือสิ่งที่เขาเขาไม่ต้องการนะครับ Satya ไม่ต้องการเขาเนี่ยทำอีเวนต์หนึ่งน่าสนใจมากนะครับ ก็คือพาผู้บริหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะฮะไป retreat เหมือน outing อะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์ผู้บริหารทุกคนก็คือ ไปปุ๊บจับขึ้นรถตู้ครับ เอาพนักงาน เอาผู้บริหารจากหลายๆแผนกมารวมกันครับแปดคน จับขึ้นรถตู้ ขึ้นรถตู้เสร็จรถรถตู้พาไปไหนรู้ไหมฮะรถแล้วรถตู้ไม่บอกว่าพาไปไหน แต่รถตู้พาไปที่ client ครับ ไปที่ customer ใหญ่ๆ ของ Microsoft ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ customer อยู่ในแถวแถว Seattle ให้คน management เนี่ยที่อยู่แผนกต่างกัน แปด คนเนี่ยไปเจอลูกค้าครับใน outing แล้วก็ไปนั่งฟังลูกค้าว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้าง สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าปกติการเยี่ยมลูกค้าเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยเกิดอะไรใหม่ เพราะว่าคุณไปเยี่ยมในฐานะที่เป็นพนักงานแบบงานประจำแต่ว่าพอเอาหลาย ๆ คนเข้าไปเนี่ยเกิดเป็น creativity ทันทีครับ และเนี่ยคือการ break silo การสร้าง diversity และ customer centric ที่แท้จริงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Satya เนี่ยชอบ design thinking มากนะครับ เขาเชื่อเรื่อง diversity มาก เขาเชื่อเรื่อง customer centric มาก แต่หลาย ๆ ครั้งการคิดอะไรใหม่ ๆ เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนหนึ่งคนคิด มันเกิดจากคนหลาย ๆ คนมาอยู่ในห้องเดียวกันแล้วช่วยกันคิด และการที่เขาเอาคนหลาย ๆ คนเนี่ยจับขึ้นรถตู้แล้วไปคุยกับลูกค้าเนี่ยการพูดได้ไอเดียใหม่ ๆ เยอะมาก อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะ ลองเอาไปใช้ได้นะครับ เรื่องธุรกิจยังมีอีกอะไรมากมายนะครับของ Microsoft วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ฝาก subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ สวัสดีครับ